เอาเนี่ยเอาตัวผ่านเราผ่านก่อนเราผ่านก่อน เออจังซี่ได้ไหม
มันคำแบบนี้พ่อใหญ่ไม่เจ้าสิบ่ให้ดิ
ฮะ โอ้ยเมียน่ะ เด็กในรีโมท <laughs> บ่ต้องกลัวเมียอ้ายนะ
ปางสั่นบ่
หายมาหลังแหวนเอาเอามาแล้วเตะมาแล้วเตะเดี๋ยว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  ไปยังมาเดี๋ยวนี้เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่หมู่พวกมาหานี่เห็นบ่นี่ที่ให้กินมะพร้าวนี่ติกับแก้มอ่ะ
แม่น
ฮะ โอ้ยของบ่คือเอ้ย
เอ้ย
ไปหาแนวกินมาแนวแซ่บๆไปหามา
สิกินหยัง
อีหยังก็ได้ไปหามาแนวแซ่บๆนั่นน่ะไปได้กินมะพร้าวได้ยังไงเดี๋ยวนี้เบิ่งในแม่หมู่พวกมาหานี่แม่
มันบ่มีหยังเลยแม่มีแต่ปลากระป๋องได้บ่
ปลากระป๋องก็ไปเฮ็ดมาไปยำมา
ยำปลากระป๋องติ
เออ
เอาเผ็ดบ่
เอาเฮ็ดมาโลดกินได้เบิดละไปเฮ็ดมา ไวๆคนหิวเห็นบ่นี่หมู่พวกน้องนุ่งมานี่เห็นบ่นี่
ยำเอาแม่นบ่บ่ต้องผัดกะเพราแม่นบ่
เออเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมาโลดไปหยังเดี๋ยวนี้แม่
เอาใจเขาแหงเลยพี่
โอ้เว้ย
เฮ็ดอิหยังก็ได้ติ
เออ โอ้ เป็นไง
โอ้คือแน่นอนแต่ว่า
มันต้องจังซี่
เจ้าคือแน่นอนแท้ลูกพี่
มันต้องคุมได้ดิเมียบ่แม่นว่าสิมายอมมันเบิดทุกอย่างบ่ได้เด้เท้า เอ
ยกนิ้วไปเลย
ออย่าไปย่านเมียซ้ำเมียน่ะแม่นบ่พ่อใหญ่ ไม่ยังล่ะ มีหยังก็บ่เว้าไปหยังเดี๋ยวนี้
ไปหาน้ำตาลบ่เห็น
อีหยัง น้ำตาล
ผงชูรสน่ะมันอยู่หม้องใดไปหาให้ข่อยแหน่
โอ้ยอีภาคมึงเอ้
ไป
ยเอาละ
ข่อยเปิดปลากระป๋องบ่ได้ไปเปิดให้ข่อยจักบาทแหน่
เอา ลิ้นรอลิ้นรอกินรอกินรอ
ครับได้เลยได้เลย
มาโพดมาโพดแท้เดี๋ยวนี้
ข่อยเปิดปลากระป๋องก็บ่ได้ไปเปิดให้ข่อยแหน่
โอ้ยจะเป็นของบ่คือให้เนาะไป
ไป
ไปเข้ามา
ไปหาให้ด้วย
เท้าเท้าเท้า
มานี่ มานี่
เห็นไป
มึงเป็นจังไดก่อ
ฮะ
มึงก็เก่งเลยกูก็ ต่อหน้าหมู่นี่มึงเป็นจังได
โอ้ไว้นาไว้แน่ไว้นาไว้แน่เท้า
ฮะ สิบ่ไว้หน้าให้หยัง มันเป็นจังไดเมียนี่อยู่ในรีโมทเลยวะติควบคุมในรีโมทเลยซั่นบ่
จ้า
มึงสิกินหยังก่อ หือ
เปิดได้ไปก่อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องหยังมีแต่ปลาตีนนี่เหรอวะเนี่ย
เอา
ฮ่
ค่อยค่อย
อคือสิเก่งคักเก่งแน่แถวต่อหน้าหมู่เนี่ยหือ
จ้าอีแม่อีแม่
มันอีแม่อีพ่ออยู่นี่เด้อ
ไปเดี๋ยวค่อยไปเปิดให้ปลากระป๋องตีเท้า
ยังว่ามีแต่ปลาตีนเนี่ย <coughs> มาสูนเถอะเนาะ ได้เฮ็ดอีกจักเทียเด้อแบบ
บอกว่าค่อยๆเถอะบอกค่อยๆเดี๋ยวหมู่ข่อยสิได้ยิน
ได้มาบอกค่อยๆหยัง สิเปิดประตูให้มันได้ยินสิเปิดประตูให้มันเข้ามาเบิ่งอยู่
อย่าว่าจังซั่น
จะสิว่าจังซั่นอีหยังให้จื้อไว้ให้จื้อไว้เป็นบทเรียนบัดที่เนี่ย
มึงสิเสียละ จ้า
ต่อหน้าหมู่นี่ห้ามแกล้งใส่เมีย
ครับเออ เอาจังซั่นเลยติเท้า บ่ไว้หน้าข่อยจักหน่อยนี่ติ
บ่ แล้วมึงสิอยากคบบ่กับหมู่อะ หรือสิอยากอยู่คนเดียว
จ้า